สวัสดีครับทุกท่านครับ หัวข้อในวันนี้นะครับ เอ่อ เรียกเท่ๆนะครับแบบภาษาละตินนะครับว่า Imago Dei Imago Dei นั้นมาจากคำว่า image นะครับ Imago ก็คือ image เป็นภาษาละติน ตามที่เราทราบดีนะครับว่าภาษาละตินเนี่ยเป็นภาษาที่เกิดก่อนภาษาอังกฤษนะครับความจริงแล้วมีอังกฤษโบราณเนี่ยนะครับซึ่งเขาใช้กันมาแต่ว่าภาษา ลาตินเนี่ยเป็นภาษาสากลนะครับในทางทวีปยุโรปนะทีนี้เราพบคำคำนี้ครับเมื่อไหร่นะครับเรารู้นะครับว่าหลังจากที่จักรวรรดิโรมนะครับซึ่งใช้ภาษาลาตินเป็นภาษาราชการเนี่ยนะครับเวลาที่เขา เปลี่ยนนะครับให้มานับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำจักรวรรดิแล้วนะครับคำคำนี้ก็เริ่มถูกแปลมานะครับจากภาษาฮีบรูซึ่งเป็นภาษาที่ใช้เขียนพระคัมภีร์เดิมนะครับมาเป็นภาษาลาตินเรียกว่า Imago Dei คำว่า Imago นั้นก็เป็นรากศัพท์ของคำว่า image นะครับ Dei นะครับ Dei ก็แปลว่าพระเจ้านะครับท่าน รู้จักโรงเรียนมาแตเดอีไหมครับ <laughs> มาแตเดอีมาแตก็มาจากคำว่า mother ก็คือคุณแม่นะครับหรือคุณแม่หรือพระมารดา มาแตเดอีแปลว่าพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้านะเขาก็ตั้งชื่อแบบนั้นก็คือพระมารดาองค์พระเจ้ามาแตเดอีคำคำนี้ครับ Imago Dei ซึ่งเป็นหลักที่สำคัญในวิชาก็เรียกว่า Biblical Anthropology วิชานี้นะครับเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับมนุษยศาสตร์นะครับหรือมนุษยวิทยา พระคัมภีร์ได้พูดถึงความเป็นมนุษย์นะครับที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา คำว่า anthropology นั้นมามาจากคำว่ามนุษย์นะครับแล้วก็ biblical ก็แปลว่ามาจากพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ว่า ในเชิงมนุษยศาสตร์นะครับ ตามพระคัมภีร์แล้วเนี่ยพระเจ้าได้สร้างมนุษย์นะครับเพื่อที่จะทำอะไรนะครับและเป็นยังไงบ้างนะ ท่านดูพระคัมภีร์นะครับ และพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างของเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งานให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด พระคัมภีร์ได้ ให้เรารู้ว่ามนุษย์นั้นไม่ได้วิวัฒนาการมาแต่มนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากพระเจ้า แต่ความพิเศษของมนุษย์ก็คือว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้บรรทัดที่สองนะครับที่ไฮไลท์ไว้นะตามฉายาของพระเจ้าหรือตามฉายาของเราพระเจ้าตรัสบอกว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราเนี่ยครับคือคำว่า image นะครับฉายาแปลว่า image ฉายา นะครับ image แปลว่าอะไรครับ เมื่อเราดูในกระจกนะครับสมัยก่อนโบราณไม่มีกระจกนะครับแต่สมัยนี้มีกระจก นะครับเวลาที่เราดูในกระจกเนี่ยเราจะเห็น image ของเราครับปรากฏอยู่ที่กระจกมันเป็นการสะท้อนเพราะฉะนั้น Keyword หรือคำที่สำคัญนะประเด็นก็คือว่ามนุษย์ถูกสร้างเพื่อสะท้อนพระเจ้า นะครับมนุษย์ถูกสร้างเพื่อสะท้อนพระเจ้านั่นนะครับคือความหมายคำว่าฉายา นะครับเมื่อเรา เมื่อเราดูต่อไปนะครับบรรทัดที่สามเราจะใช้คำว่าครอบครอง นะครับและบรรทัดที่ห้าก็มีคำว่าปกครองนะครับครอบครองหมายถึง authority ครับนะปกครองหมายถึง duty นะ มีอำนาจนะครับก็ต้องมีความรับผิดชอบมีหน้าที่ นะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้านั้นได้สร้างมนุษย์มาอย่างมีวัตถุประสงค์นะครับฉะนั้นเราเกิดมาในโลกนี้แต่ละคนแต่ละท่านนี่นะครับ พระเจ้าสร้างมาทั้งสิ้น นะการทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับและก็เกิดขึ้นอย่างมีวัตถุประสงค์ครับ ฉะนั้น คำถามของเราก็คือว่า เราจะต้องหาออกมาให้ได้ว่าวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าสร้างเรานั้น มาเพื่ออะไร เราถึงจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมายในโลกนี้ครับเพราะเรารู้ว่าผู้ที่สร้างเรานั้นสร้างเรามาเพื่อทำอะไรเราแต่ละคนนะครับมีการเรียกว่าถูกกำหนดจากพระเจ้าว่าเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่เหมือนกันนะครับ นะเราเป็น เราเป็นคนที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มี individual ก็คือว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยพระเจ้าสร้างขึ้นมาไม่เหมือนกันนะครับลายมือนะครับหน้าตานะครับอาจจะมีคล้ายกันบ้างลายมืออาจจะมีใกล้เคียงกันบ้างแต่มันไม่มีอะไรครับที่เหมือนกันทุกอย่างและเมื่อเราศึกษาในระดับโมเลกุล ดี เอ็น เอ ต่างๆนะครับเรายิ่งรู้เลยครับว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆ ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือว่าต้องเสาะแสวงหาครับว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไร นี่แหละครับคือทำให้เราอยู่อย่างมีความหมายการที่เรียกว่า image of God หรือหรือฉายานะครับก็คือเป็นการเรียกว่ามีความสะท้อนหรือการเหมือน นะครับถ้าเราเนี่ยอยู่ในโลกนี้แล้วเราไม่สามารถสะท้อน สะท้อนพระเจ้าออกมาได้นั่นแปลว่าอะไรครับเราไม่ได้ทำหน้าที่เราไม่ได้ทำในสิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้กับเราอย่างถูกต้อง นะครับนั่นคือการตกจากมาตรฐานของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่า พระเจ้าสร้างเรานะครับ ว่าเป็นยังไง ท่านเห็นไหมครับว่าพระเจ้านั้นเป็นพระวิญญาณเวลาที่พระเจ้าสร้างนะครับพระเจ้าสร้างเราเป็นกายภาพ นะครับฉะนั้นเนี่ยเรามีกายภาพในเวลาเดียวกันเราก็มีจิตวิญญาณ จิตวิญญาณนั้นคือใช้สำหรับติดต่อกับพระเจ้าครับ นะ จากพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณนะครับผมอธิบายคำว่าจิตวิญญาณก่อนนะครับจิตวิญญาณก็คือส่วนของมนุษย์ที่ใช้ติดต่อกับพระเจ้าที่ใช้นมัสการพระเจ้าตรงจุดนี้ทำให้เราแตกต่างนะครับจากการดูแลผู้ป่วย ธรรมดาธรรมดาเพราะอะไรครับเพราะการดูแลผู้ป่วยนะครับเราก็เรียนรู้กันทุกโรงพยาบาลก็เรียนรู้กันเราต้องดูแลองค์รวมใช่ไหมครับนะร่างกายจิตใจจิตวิญญาณสังคมนะ อะไรต่างๆเนี่ยเราเรียนรู้หมดแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราต้องนิยามจิตวิญญาณให้ถูก อะไรก็ตามที่เรานิยามจิตวิญญาณไม่ถูกปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะก่อเกิดความผิดเพี้ยนครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเรารู้ครับว่าพระเจ้าในที่สุดต้องการติดต่อกับมนุษย์สื่อสารกับมนุษย์มีความสัมพันธ์กับมนุษย์นี่ครับคือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในโรงพยาบาลคริสเตียนการการสื่อสารนะครับระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าเนี่ยจะต้องเกิดขึ้น นะครับฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่าเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาพระเจ้าระบายลมลมปราณให้กับมนุษย์ใช่ไหมครับนะพระเจ้าต้องการให้ใช้วิญญาณเนี่ยนะครับกับวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยสื่อกันครับ นะครับก็เรียกว่าเป็นการเชื่อมเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์จิตวิญญาณเข้าด้วยกันนั่นคือการรู้จักพระเจ้าครับ นั่นคือการรู้จักพระเจ้าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยมีพระประสงค์ว่าพระองค์อยากจะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมนุษย์จะต้องรู้จักกับพระเจ้าก่อนเป็นระดับแรกเลยนะครับ พระคัมภีร์ต่อไปบอกว่าพระเจ้าอวยพรพวกเขาตรัสกับพวกเขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในท้องฟ้ากับสัตว์ที่เคลื่อนไหวคือพูดง่ายว่าสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนะฮะพระเจ้าเนี่ยให้สิทธิอำนาจแล้วก็ มอบหน้าที่ให้ มอบหน้าที่นั้นก็หมายความว่าครอบครองครับสิทธิอำนาจก็คือมีอำนาจเหนือแผ่นดิน นะครับครอบครองและปกครองฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้เรารู้ว่าหน้าที่ของมนุษย์ตามที่พระเจ้าสร้างแต่แรกนะแต่เดิมนะครับก็คือรับสิทธิอำนาจครับรับสิทธิอำนาจในการครอบครองในการบริหารจัดการในการในการดูแลเอาใจใส่ทำให้เกิดความยั่งยืนในสิ่งที่พระเจ้าสร้าง นี่นะครับคือหน้าที่ของมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ พูดแล้วก็สรุปประเด็นที่สำคัญจากพระคัมภีร์ สองข้อนี้นะครับประการแรกเลยครับ Biblical Anthropology ก็คือมนุษยศาสตร์นะครับในเชิงพระคัมภีร์นั้น บอกว่ามนุษย์นั้นมีสติปัญญาครับ สติปัญญาหมายความว่าพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาตาม ตามพระฉายาของพระองค์เพื่อสะท้อนสติปัญญาของพระเจ้า นะครับคำว่าสติปัญญานั้นมีความหมายว่ายังไงสติปัญญานะครับ ก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ย เขาได้รับจากพระเจ้าและเขาก็ใช้สิ่งที่พระเจ้าให้กับเขานะครับในการดำเนินชีวิตในการปกครองในการใช้สิทธิอำนาจในการที่จะดำเนินการต่างๆในโลกนี้ตาม พระประสงค์ของพระเจ้า ฉะนั้นสติปัญญาคือความเฉลียวฉลาดสติปัญญาคือการสะท้อน พระฉายาของพระเจ้าสติปัญญาที่สำคัญก็คือว่า มีคนให้คำจำกัดความว่าสติปัญญาคือความงามความงดงามของความบริสุทธิ์ นะผมจะพูด อีกครั้งนะฮะสติปัญญาคือความงดงาม ของชีวิต ที่บริสุทธิ์ นะครับ สติปัญญามาจากไหนครับสติปัญญามาจากสวรรค์พระคัมภีร์บอกว่าถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญาให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้า ฉะนั้นแสดงว่าสติปัญญาที่เรามีอยู่ในโลกนี้นะครับกับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเนี่ยอาจจะเหมือนกันหรืออาจจะแตกต่างกันใช่ไหมครับ นั้นตรงนี้เองทำให้เราต้องกลับไปดูว่าสติปัญญาที่มาจากสวรรค์นั้นคืออะไร แล้วสติปัญญาที่พระเจ้าจะให้กับเรานั้นที่มนุษย์บอกว่าผมขาดฉันขาดมันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราต้อง รับหน้าที่อีกแล้วก็คือว่าเราต้องเสาะแสวงหาว่าสติปัญญาที่พระเจ้าหรือสติปัญญาของพระเจ้านั้นคืออะไรครับ ผมอยากจะสรุปสั้นๆอย่างนี้ว่าสติปัญญานั้นเป็นความงดงามของชีวิตที่บริสุทธิ์ นั่นหมายความว่าชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นชีวิตที่ไม่มีมลทินเป็นชีวิตที่คิดบวกเสมอเป็นชีวิตที่มองอะไรนะครับในแง่ที่ดีนะครับมีจิตใจบริสุทธิ์ต่อทุกคนนั้นก็คือเป็นชีวิตที่ประกอบด้วยสติปัญญาและเป็นความงดงามอย่างยิ่ง นะครับเราจะเห็นคนที่มีสติปัญญาหรือมนุษย์ที่มีสติปัญญาในชีวิตเนี่ยเป็นความงดงามเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่า สะท้อนออกมาจากผู้สูงวัยครับผู้สูงวัยที่ส่งส่งที่มีประสบการณ์ที่ทรงคุณวุฒินะครับเขาประสบความสำเร็จมานะครับล้มเหลวบ้างนะครับสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างสำเร็จบ้าง ผู้สูงวัยเราเนี่ยเขาได้เรียนรู้เรียนรู้ที่จะมีชีวิตที่มองในมุมที่เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยพัฒนาชีวิตที่บริสุทธิ์งดงามยิ่งขึ้นเรื่อยๆเราเห็นผู้สูงวัยนะครับหลายท่านเนี่ยมีผู้สูงวัยที่บ้านนะฮะเราเวลาที่เราไปปรึกษาท่านขอความเห็นจากท่านท่านจะมีความเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่เราคิดไม่ถึงซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เราถึงเป็นคนรุ่นหลังเนี่ยเราคิดไม่ไม่ถึงคิดไม่เป็นแล้วก็ไม่สามารถที่จะคิดได้เพราะอะไรครับเพราะมันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ ตรงนี้นี่เองเนี่ยนะครับถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนของพระเจ้าเขาก็จะคิดแบบพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับและการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขาจะตัดสินใจนะครับโดยรอบคอบและก็แสวงหาพระเจ้ามากกว่า ฉะนั้นตรงนี้เองผมก็หนุนใจครับในหลายๆคนที่มีเป็นผู้สูงวัยนะครับไม่ว่าเป็นที่บ้านผมก็ดีนะครับที่โบสถ์ก็ดีบอกว่าผู้สูงวัยเนี่ยนะครับเขาจะมีเวลาเพราะเนื่องจากท่านเกษียณแล้วท่านก็มีเวลาท่านทำอะไรบ้างนะครับผมก็พยายามบอกกับท่านท่านทั้งท่านท่านทั้งหลายนะครับบอกว่า ให้เราอ่านพระคัมภีร์มากขึ้น ให้เราอธิษฐานเผื่อลูกหลานให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่มีปัญหาอธิษฐานเผื่อ โลกสถานการณ์ต่างๆที่เป็นในโลกเวลาที่ฟังข่าวก็อธิษฐานอธิษฐานเผื่ออธิษฐานเผื่อทำให้ยกระดับจิตใจของผู้อาวุโสที่อยู่ที่บ้าน และดูเหมือนว่าผู้อาวุโสเหล่านั้นเนี่ยดูเหมือนจะมีงานทำนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่านอกจากท่านจะดูทีวีแล้วนะครับนอกจากท่านจะวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะครับท่านยังอธิษฐานเผื่อด้วย นะฮะนั่นคือสิ่งที่ผู้อาวุโสทำได้และนี่ครับคือการแสดงออกของช่องทางของคนที่มีสติปัญญาเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับเราคิดดีมากขึ้นเรื่อยๆเรามีการตอบสนองอย่างถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือความรอบคอบและการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ จิตวิญญาณมาจากสวรรค์นะครับ ชาลส์สเปอร์เจียนเนี่ยซึ่งเป็นนักเทศผู้ยิ่งใหญ่มากท่านเป็นคนพูดคำคำนี้ครับปัญญาคือความงามแห่งชีวิต อันเกิดขึ้นในเราและจากพระหัตถกิจของพระเจ้าเท่านั้น เขาฟันธงว่าเท่านั้นด้วยนะฮะนั่นหมายความว่าปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับก็คือความงดงามของบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ของชีวิตที่เกิดขึ้นข้างในครับ ความงดงามเนี่ยนะครับ ที่แสดงออกว่าเขามีปัญญามีสติปัญญาเนี่ยอยู่ที่ข้างในเป็นความงดงามแบบนั้นนะครับประการที่สองครับ ประการที่สองพระเจ้าสร้างเราในพระฉายของพระองค์ Imago Dei นั่นก็คือว่าเรามีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี พระเจ้าใส่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีหรือเรียกว่าสติปัญญาในด้านศีลธรรมนะครับ นะก็คือมโนธรรมนั่นเองนะพระคัมภีร์ กล่าวนะครับว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ดูสิทรงเห็นว่าดียิ่งนัก คำว่าดีคืออะไรครับ คำว่าดีใครเป็นคนกำหนดครับพระเจ้าเป็นคนกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานจริยธรรมนะครับที่ดี ที่สุดเลยก็คือ กำหนดจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยนะครับเวลาที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์เนี่ยพระเจ้าสร้างให้เขารู้ดีรู้ชั่ว นะครับรู้ดีรู้ชั่วแปลว่าอะไรครับก็คือว่ามีจิตสำนึกนะครับมีจิตสำนึกมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ นะครับหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าตอนที่อาดัมเอวายังไม่ได้กินขนมไม่ได้กินผลไม้นะครับเขารู้สึกผิดชอบชั่วดีหรือเปล่า นะครับอันนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วค่อยคุยกันเรื่องนี้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าถามว่าเรามีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไหมครับมีใช่ไหมครับแต่เท่ากันไหมครับไม่เท่ากัน นะครับระดับมาตรฐานของความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงต้องมีการเรียนการสอนนะครับจึงต้องมีโรงเรียนจึงต้องมีหลักสูตรนะครับเพื่อที่จะให้ยกระดับจริยธรรมนะครับต้องมีการยกระดับจริยธรรมเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่ควรทำนะครับอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำทำไม่ได้ นะครับแม้ว่าจะไม่ผิดกฎหมายก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคือความรู้สึกผิดชอบคือเข็มทิศทางศีลธรรมคือเข็มทิศคืออะไรครับคือเครื่องชี้ทางครับว่าเนี่ยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนะ สามารถชี้ทางสามารถที่จะนำทางคนคนหนึ่งได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือความรู้สึกผิดชอบเราจะต้องยกระดับ นะฮะยกระดับพัฒนาความรู้สึกผิดชอบชั่วดี อาจารย์เปาโลพูดถึงเกี่ยวเรื่องคนใหม่คนเก่านะครับ พระคัมภีร์บอกว่า และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงต้องถูกสร้าง นะครับต้องยกระดับนะและสวมวิสัยของมนุษย์ใหม่ที่กำลังรับการสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ผู้ทรงสร้าง นะครับ คุณลักษณะที่แตกต่างคืออะไรครับ ถ้าถามว่าคนที่อยู่ในทางของพระเจ้าคนที่รู้สึกตัวว่าเราเน่ะเป็นเป็นพระฉายของพระเจ้าเขาจะต้องมีความรักนะครับเขาจะต้องตระหนักรู้ตนเองเขาจะต้องมีความยุติธรรมมีความสง่างามมีความรักความเมตตานี่คือคุณลักษณะที่แตกต่างจากคนอื่นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราจะเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาแล้ว เราจะต้องแตกต่างจากโลกครับ นะครับ ฉันใดฉันนั้นโรงพยาบาลของเราเองนะครับนอกจากชีวิตของเราต้องแตกต่างจากโลกแล้วโรงพยาบาลของเราเองเนี่ย น่าคิดครับว่าเราจะแตกต่างจากโลกโลกได้อย่างไรเราจะแตกต่างจากโรงพยาบาล อื่นๆได้อย่างไร นะครับนี่คือสิ่งที่ท้าทายมากครับนะฮะ ประการที่สามครับพระเจ้าสร้างขึ้นมาให้เรามีพระฉายของพระเจ้าก็คือให้เรามีสามัคคีธรรมครับเราเป็นมนุษย์ที่มีสิ่งมีเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการสังคม ต้องการการสื่อสารนะครับและต้องการคำพูดครับ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่านี่คือแพ็กเกจครับนะสามัคคีธรรม การสื่อสารและคำพูดคำพูดนี่คือวจนะภาษาใช่ไหมครับ การสื่อสารสามารถเป็นอวจนะภาษาได้ นะครับแล้วก็สามัคคีธรรมนี้ก็คือใช้ใจเชื่อมกันนะครับใช้ความห่วงใยนะครับที่มีต่อกันฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราเห็นนะครับว่าพระเจ้าต้องการมีสามัคคีธรรมกับมนุษย์พระเจ้าต้องการให้มีความสัมพันธ์กับมนุษย์นะครับ ในเย็นวันนั้นพระคัมภีร์พูดนะครับเขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวนเห็นไหมฮะนะพระคัมภีร์ข้อหนึ่งบอกว่าอะไรครับบอกว่าการที่ผู้ชายอยู่คนเดียวไม่ดีนะครับพระเจ้าก็เลยสร้างผู้หญิงขึ้นมาเพราะมนุษย์เนี่ยต้องการเพื่อนครับ ถ้าถามว่าพวกเราอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับเรามีเพื่อนสนิทเรามีเพื่อนแท้เรามีเพื่อนตายไหม นะครับเรามีเพื่อนที่คอยดูแลเราอธิษฐานเผื่อเรานะครับมีความหวังดีกับเราอยู่เสมอ นะครับ มีไหม นะครับโรงพยาบาลหรือโบสถ์นะครับหรือในครอบครัวไม่ใช่สนามรบ นะครับไม่ใช่สนามรบแต่เป็นสถานที่นำความชื่นบานนำสันติสุขมาให้กับผู้ที่อยู่ในนั้น ถ้าบ้านไหนกลายเป็นสนามรบนะครับบ้านนั้นก็ไม่มีความสุขที่ทำงานของใครกลายเป็นสนามรบก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเราต้องหวนกลับมาเพื่อที่จะ สร้างวัฒนธรรมองค์กรบ้านของเราใหม่ว่าบ้านของเรานั้นจะต้องเป็นอะไรครับเป็นสวนสนุกนะครับเป็นบ้านที่มีความรักความอบอุ่นอยู่ในนั้นนะครับที่ทำงานของเราก็เหมือนกันครับเราอาจจะสร้างสเกลใหญ่ไม่ได้นะครับเราสร้างสเกลเล็กๆในหน่วยของเรานะครับในแผนกของเราเราต้องสร้างให้มีสามัคคีสามัคคีธรรม นะครับก็คือเป็นพื้นฐานความจริงที่อยู่ในใจในชีวิตของเราที่เราอยากจะผูกพัน นะครับนะเอาส่วนดีนะครับและเชื่อในส่วนดีนะครับมาอยู่ด้วยกัน นะฮะ ผมอยากจะให้เรารู้จักคำคำนี้ครับ ideoglossia เพราะมันเกี่ยวข้องกับการที่ว่า เวลาเด็กจะพูดนะครับหรือคนเราจะเรียนรู้ในการพูดเนี่ยนะครับ ก็ถามว่าทารกแรกเกิดเรียนรู้ที่จะพูดได้ยังไง นะครับท่านตอบได้ไหมครับตอบได้นะครับการพูดเกิดขึ้นเพราะทารกเป็นมนุษย์เป็นมรดก การพูดคือการสื่อสารความคิดออกมา สัตว์พูดไม่ได้ นะครับแต่เขาสื่อสารในระดับเบื้องต้นได้แต่ไม่สามารถพูดเป็นภาษาได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ มนุษย์ทำได้ แค่สปีชีส์เดียวนะครับเด็กหูหนวกเรียนรู้ที่จะพูดด้วยอวัจนภาษา นะครับเด็กที่เด็กไม่ใช้ภาษาที่ได้ยินรอบตัวแต่สร้างขึ้นมาเองอันนี้เนี่ยท่านผอ.จะรู้ดี เด็กแฝดนะครับที่เกิดมาเนี่ยเขาจะมีภาษาพิเศษของเขาที่เขาสร้างขึ้นมาเองระหว่างกัน นะครับซึ่งพ่อแม่เนี่ยไม่รู้เลยนะครับเขาจะสามารถสื่อสารได้นะครับเขาสร้างขึ้นมาเองเป็นภาษาของเขาเป็นการสื่อสารเฉพาะตัวของเขาตอนเด็กๆเนี่ยเห็นชัดเห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นคือไอเดียก็เซียหมายความว่าอะไรครับหมายถึงว่ามนุษย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารนะครับ แล้วเราจะต้องเรียนรู้พัฒนานะครับศิลปะทักษะในการสื่อสาร นะครับและทักษะในการสื่อสารเนี่ย คนโบราณบอกว่าเรียนรู้ไม่มีวันจบเรียนรู้จนแก่เรียนรู้จนตายครับ นะฮะเพราะเราสื่อสารบางครั้งเนี่ยเราก็ขาดตกบกพร่องเสมอนะครับการสื่อสารของเราเนี่ยมักจะเป็นปัญหาเวลาที่การสื่อสารมีปัญหานะครับพี่น้อง ท่านทั้งหลายครับโปรดโทษโปรดโทษการสื่อสาร แห่งประเทศไทย <laughs> นะครับอย่าไปโทษว่าเนี่ยคุณไม่ดี นะฉันดีหรือฉันดีคุณไม่ดีคุณไม่ดีฉันดี อย่าไปโทษคนครับแต่ให้โทษวิธีการสื่อสาร หลายครั้งทีเดียวนะครับจิตใจของเราเนี่ยไม่ได้มุ่งร้ายเลยแต่ว่าการสื่อสารเนี่ยมันสร้างปัญหา นะครับเพราะเราสื่อสารไม่ดีสื่อสารไม่เป็น นะครับเนื่องจากเวลานะครับผมก็ขออนุญาต ไป เป็นครั้งหน้านะครับมันจะมีอีกสาม สามเรื่องนะครับ Imago Dei ก็อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสนะครับพิจารณาใคร่ครวญว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทุกวันนี้ความขัดแย้งนะครับมันเกิดจากการสื่อสารจริงๆนะครับถ้าเรามั่นใจว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดี นะครับต่อมาเนี่ยมันเกิดความขัดแย้งอะไรบางอย่าง ท่านต้องดูนะครับว่าการสื่อสารนั้นมีปัญหาหรือเปล่า นะครับจิตใจดีครับแต่คำพูดออกมาแล้วทำให้เราเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งผมยกตัวอย่างก่อนจะจบครับ ทุกวันนี้นะครับเราใช้การสื่อสารผ่านอะไรครับผ่านผ่านโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นไลน์ก็ดีไม่อะไรท่านเห็นไหมครับว่าเวลาที่สื่อสารเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสื่อสารแบบได้ดังใจเพราะอะไรครับเพราะเราไม่เห็นหน้าเห็นตากันถูกไหมครับนะ ไม่เห็นหน้าเห็นตากันเวลาที่จะพิมพ์เข้าไปเป็นตัวอักษรเนี่ยการอ่านตรงนั้นเนี่ยมันเกิดการตีความเกิดการแปลความหมายแล้วมันก็ทำให้เกิดการสื่อสารที่บางบางครั้งไม่ถูกต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับ ผมเลยบอกกับพี่น้องของเราบอกว่าอย่าทะเลาะกันในไลน์นะครับ <laughs> นะครับถ้าหากว่าท่านอ่านแล้วไม่เข้าใจเนี่ยหรือท่านอ่านแล้วเกิดอารมณ์ขึ้นมานะครับทำไงครับโทรศัพท์ยกหูคุยกันเลยนะครับนะนะคุณหมายความว่ายังไงแบบนี้นะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้แล้วก็มีการโต้แย้งกันนะมีการถกเถียงกันมีความขัดแย้งในไลน์ครับเพราะว่ามันไม่ดี นะครับอันนี้คือเชิงปฏิบัติในภาคปฏิบัติที่ผมได้มีโอกาสที่จะได้หนุนใจพี่น้องที่โบสถ์เหมือนกันว่าอย่าสื่อสารแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันก็มีปัญหาหลายครั้งเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเขาไม่เชื่อ นะครับจึงอยากจะหนุนใจครับว่าการที่เราถูกพระเจ้าสร้างขึ้นมานะครับทำให้ชีวิตเรามีความหมายการที่เรารู้ว่าพระเจ้าสร้างเรามาอย่างมีวัตถุประสงค์เนี่ยทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความหมายครับ นะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ และการทรงสร้างของพระองค์ที่มีบันทึกไว้อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ทำให้ข้าพหลายรู้ว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเติบโตไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการสร้างชีวิตใหม่ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดช่วยข้าพหลายให้เติบโตทางด้านสติปัญญาด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดชำระข้าพงศ์หลายให้พ้นจากความโง่เขลา ให้พ้นจากทักษะการสื่อสารที่ไม่ดีขอพระเจ้าอวยพระพรให้ชีวิตของข้าพหลายนั้นจะเป็นความงามอย่างน่าอัศจรรย์ที่ข้าพหลายนั้นสามารถจะ สำแดงพระราชกิจของพระองค์พระราชกิจของพระองค์และ พระฉายของพระองค์ต่อไปขออวยพรท่านผู้บริหาร และก็เจ้าหน้าที่ทุกๆระดับขออวยพรทุกท่านให้มีสติปัญญาที่มาจากพระองค์ด้วย จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชนคนราคี อา เมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ